การเจริญสมาธิสมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างไรพึงทราบเสียก่อนว่าสมาธิแบ่งได้เป็นสองคือโลกิยะและโลกุตระในแห่งการเจริญอริยมรสมาธินั้นสงเคราะห์เข้ากับในแห่งการเจริญปัญญาได้ทีเดียวเพราะว่าเมื่อปัญญาเจริญแล้วมรคสมาธินั้นก็ย่อมเป็นอันเจริญด้วยแท้เพราะเหตุนั้น เราจะไม่มุงเอามาัคคสมาธินั้นมากล่าวเป็นแผนกหนึ่งต่างหากว่ามาัรคสมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างนี้อย่างนี้นส่วนว่าสมาธิอันเป็นโลกิยานี้ใดโลกิยสมาธินั้นอันพระโยคาวจรผู้ยังศีลทั้งหลายให้หมดจดโดยในที่กล่าวแล้วตั้งอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ดีแล้วบรรดาปริโคดิสประการปริโลดใดของเธอมีอยู่จากปริพลดังสีแล้วเข้าไปหาท่านผู้ให้กรรมฐาน ผู้เป็นกัลยาณมิตรถือเอากรรมฐานสี่สิบข้อใดข้อหนึ่งซึ่งอนุกูลแก่จริยาของตนละวิหารอันไม่เหมาะแก่การเจริญสมาธิเสียอยู่ในวิหารอันเหมาะปัดความกังวลเล็กๆน,น้อยๆเสียให้หมดด้วยแล้วพึงเป็นผู้ไม่ทําภาวนาพิธีทั้ทงปวงให้บกพร่องไปเจริญขึ้นเถิดนี้เป็นความสังเขตในในการเจริญสมาธินั้น บรรดาปริโภพสิตระการปริโภศใดของเธอมีอยู่ตัดปริโภศนั้นเสียนี้ก่อนเครื่องกังวลน,นั้นคืออาวาสตรกูลลาภคณะและการงานเป็นที่หากการเดินทางยากอาพาธการเล่าเรียนและลทธิ์รวมเป็นสิทธิ์เครื่องกังวลสิทธินี้แลชื่อว่าปริพศอาวาสปริโพท แม้ห้องที่นอนได้เล็กๆห้องหนึ่งก็เรียกว่าอาวาสแม้บริเวณบริเวณหนึ่งก็เรียกว่าอาวาสแม้สังขารามทั้งหมดก็เรียกว่าอาวาสอาวาสน,นี้นั้นหาเป็นปริพศต่อบที่สูตทั้งปวงไปไม่ก็แต่ที่สูตใดต้องขวนกวายในการงานต่างๆมีการก่อสร้างเป็นต้นในอาวาสนั้นก็ดีมีการสังสมสิ่งของไว้มากในอาวาสนั้นก็ดีมีความอาลัย ใจผูกพันอยู่ในาวาดนั้นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ดีาวาดนั้นจึงเป็นผลปริโยชน์สาหรับภิกษุนั้นเท่านั้นหาเป็นแก่ภิกษุนอกนั้นไม่เรื่องต่อไปนี้เป็นนิทัศนะในความที่าวดาไม่เป็นผลปริโยชน์นั้นมีเรื่องเล่าว่าคุณพระสองคนออกจากเมืองอนุราทัปุระเดินทางไปจนได้ไปบวชอยู่ในวัดถูฟารามก่อนพระจิสองรูปนั้น รูปหนึ่งเรียนมาติกาได้คล่องสามมาติกาเป็นผู้มีภาษาครบค่ากวรณาแล้วไปสู่ชน,ชนบทชื่อปาจีนขันธราชีรูปหนึ่งคงอยู่ในถูปารามนั้นรูปที่ไปปาจีนขันธราชีอยู่ที่นั่นนานจนเป็นพระเถระและคิดว่าที่นี่เป็นที่เหมาะสมแก่การที่จะเล่นอยู่มาเราจะบอกความนั้นแก่ภิกษุผู้สหายด้วยเถิด แล้วออกจากชนบทนั้นเดินทางไปจนย่างเข้าสู่ถูปารามพระเถระผู้รูมภาษาเห็นท่านกำลังเดินเข้าวัดมาก็ไปต้อนรับช่วยรับบาจีวอนทำอาคันตุกะวัดพระเถระอาคันตุกะเข้าสู่เสนาสนะที่พักแล้วคิดว่ากระเหลีหยวสาหของเราจะต้องส่งนยสายหรือน้ำอ้อยหรือน้ำปานะมาให้หรอกเพราะเธอเป็นผู้อยู่มานานในนครนี้ แต่คอยจนกลางคืนท่านก็ไม่ได้รับสิ่งที่คิดไว้ตอนเช้าจึงคิดใหม่ว่าทีนี้เธอจะต้องส่งข้าวต้มและกลับที่พวกอุปถาสมมาให้เราละแม้ข้าวต้มและกลับที่คิดนั้นก็ไม่ได้เจอจึงคิดต่อไปว่าเออนะของส่งมาไม่มีพวกอุปถาคงจะคอยถวายเมื่อเธอเข้าไปบินถวายกะมังตกลง เข้ากรงเพื่อบินทบาตกับพระเถระเจวทถิ่นนั้นแต่เช้าท่านทั้งสองเดินไปในถนนสายหนึ่งได้ข้าวต้มกระบวยเดียวก็วไปนั่งดื่มกันในโรงฉันถึงบบดนั้นท่านพันตุกะก็ยังคิดอยู่ว่าข้าวต้มประจำที่จะไม่มีในเวลาฉันข้าวสวยนี่แหละคนทั้งหลายคงจะถวายข้าวอย่างประนีตละแต่แล้วแม้ถึงเวลาฉันข้าวสวย ท่านพรเอกสันอาหารที่ไปบินธบาตได้มานั่นเองนิ่งต่อไปไม่ไหวจึงเอ่ยถามท่านว่าท่านผู้เจริญท่านเลี้ยงอันภาพมาอย่างนี้ตลอดการหรือเมื่อพระเถระรับว่าเป็นอย่างนั้นจึงออกปากชวนว่าท่านผู้เจริญชนบทปาจีนขันธราชีเป็นที่้าสุกเราไปอยู่ที่นั่นกันเถิดพระเถระรับปากตกลงไปก็ออกจากพระนครทางประตูด้านใต้ เดินไปตามทางที่จะไปหมู่บ้านช่างมอนเลยทีเดียวไม่ต้องกลับไปวัดเสก่อนพระอาคันตุกะจึงทวงว่าอย่างไรท่านจึงเดินทางไปทางนี้เล่าพระเถระตอบว่าอาวูโซ่ท่านกล่าวสั่งเสริญชนบทปาจีนขันธราชีนี่เฉลอจะไปชนบทนั้นก็ต้องเดินไปทางนี้น่ะสิท่านอาคันตุกะประหลาดใจาที่ท่านไม่กลับไปเก็บของที่วัดจริงว่าก็ในที่ที่ท่านอยู่มานานถึงเพียงนี้ อธิเรกบริขารสักอย่างก็ไม่มีดอกเลยอท่านรับว่าจ้าอาโวโุโสเตียงกัางที่เราใช้ก็เป็นของสงเราก็เก็บมันเรียบร้อยแล้วของอะไรอะไรอื่นก็ไม่มีจึงไม่จําเป็นต้องกลับไปวัดก่อนท่านอาธานุกะาบอกว่าแต่ไม่เท่าและกระบอกน้ำมันรองเท้าโรคบาตของกระผมยังอยู่นั่นพระเถระว่าอาโวโุโสท่านมาพักอยู่วันเดียว ยังมีของมาไว้ถึงเท่านั้นเทียวนะท่านอาจารตุกะเขาก็อย่างนั้นมีจิตเลื่อมสายไหวพระเถระแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญสําหรับพิสูจอย่างท่านอรัญยวาคือการอยู่อย่างอยู่ป่าย่อมเป็นได้ในที่ทุกแห่งไปถูปารามเป็นที่บรรจุพระท่านของพระพุทธเจ้า,ยาสี่พระองค์ได้ฟังธรรมที่เป็นสัพพายะในโลหะปราสาท ได้ชมพระมหาเจดีย์และได้พบพระผู้ใหญ่เป็นไปราวกับพุทธการขอท่านจงอยู่ต่อไปในถูปารามนี้เถิดอย่าต้องไปปาจีนขันธราชีกับกระผมเลยดังนี้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ถือบาทจีวกรกลับไปแต่ตัวผู้เดียวอาวาย่อมไม่เป็นปริโภทศสำหรับภิกษุเช่นพระเถระผู้อยู่ในถูปารามนี้แหละกุลละปริโพเตระกูลญ,ญาติกวดี ตระกูลอุปถาก็ดีชื่อว่ากุละจริงอยู่สำหรับที่สุบางรูปผู้อยู่คุกครีกับคนในตระกูลสนิทจนใจผูกพันกันโดยในว่าเมื่อเขาเป็นสุขก็สุขด้วยดังนี้เป็นต้นแม้แต่ตระกูลอุปถากกเป็นบริพนได้จะกล่าวอะไรถึงตระกูลญาติเล่าพิ่สุเช่นนั้นจะพลาดจากคนในตระกูลไปแม้แต่วิหารใกล้เคียงเพื่อฟังธรรมก็ไม่ได้ สำหรับพิสุลังรูปแม้แต่โยมผู้หญิงโยมผู้ชายก็หาเป็นปริตผลใหม่ดังเช่นพิสุหนุ่มผู้หลานของพระติสเถระผู้อยู่ณนะโครันทกวิหารมีเรื่องเล่าว่าพิสุหนุ่มรูปนั้นได้ไปโรหณชนบทเพื่อเรียนบาลีฝ่ายอุบาสิกาย,ยมผู้หญิงผู้เป็นน้องของพระเถระก็ถามข่าวเธอกับพระเถระอยู่ร่ำไปจนวันหนึ่งพระเถระท่านรำคาญคิดว่า จะต้องไปนำภิกษุหนุ่มกลับมาสียทีจึงออกเดินมุ่งหน้าไปโรหณชนบทข้างีิสุหนุ่มก็คิดว่าเราอยู่ที่นี่มาขนานแล้ววันนี้เราจะต้องไปเยี่ยมพระอุปบายะและทราบข่าวอุบาสิกาแล้วค่อยกลับมาหน,นังนี้แล้วก็ออกจากโรหณชนบทมาท่านทั้งสองมาเจอกันที่ฝั่งแม่น้ําแห่งหนึ่งภิสุนุ่มนั้นก็ทําอุปชายวัดแด่พระพิเทระที่คนไม้ต้นหนึ่ง ท่านถามว่าจะไปไหนก็เรียนความที่คิดนั้นให้ทราบพระเถระจึงคิดว่าเธอทําดีแล้วแม่อุบาสิกาก็อถามถึงเธออยู่ไม่ได้ขาดถึงตัวฉันมานี่ก็เพื่อวความกลับไปของเธอนั่นแหละเธอไปเถอะส่วนฉันจะจาจะพักจรรมษานนี้ในวิหารแห่งใดแห่งหนึ่งในจินีลละดังนี้แล้วส่งพิ่สุหนุ่มนั้นไปเธอไปถึงโกรันทกะวิหารนั้นในวันเข้าพรรษาพอดี แสนาสนะที่ได้แก่เธอก็คือเสนาสนะที่โยมผู้ชายของเธอให้สร้างไว้นั่นเองครั้นวันรุ่งขึ้นจากวันขาพรรษาโยมผู้ชายของเธอมาถามพระเสนาสนะคาหาประกาศว่าท่านเจ้าข้าเสนาสนะของข้าพเจ้าได้แก่ใครจะยินว่าได้แก่ภิกษุหนุ่มอาคันตุกะจึงไปหาเธอไหว้แล้วกล่าวว่าท่านเจ้าข้าสำหรับภิกษุผู้ขาพรรษาในเสนาสนะของข้าพเจ้า มีวัดที่จะพึงปฏิบัติอยู่เธอสักถามว่าวัดว่าอะไรท่านอุบาสกโยมผู้ชายจะบอกว่าวัดนั้นคือพึงรับภิกษ์าที่เรือนของข้าพเจ้าแห่งเดียวตลอดไกลามากประการหนึ่งภาวนาแล้วเวลาจะไปต้องบอกลาประการหนึ่งเธอรับโดยโดุสนิภาพฝ่ายอุบาสกกลับไปเรือนบอกบาซิกาว่า พระคุณท่านอาคันตุกะรูปหนึ่งเข้าภาษาในอาวาสของเราพึงบำรุงโดยเคารพเถิดอุบาสิกาขกอรับคำว่าสาธุแล้วให้จัดขา็นิยะโพชนิยะอันประณีตไว้ข้างพิสุหนุ่มถึงเวลาฉันก็ไปเรือนของญาติไม่มีใครจําเธอได้สักคนเธอฉันบินทบาทที่เรือนนั้นจําภาษาจนตลอดไตรามาสแล้วก็บอกลาว่าอาตมาจะไปละครั้งนั้นพวกญาติของเธอขอร้องว่า พรุ่งนี้ค่อยไปเถิดเจ้าข้าวันรุ่งขึ้นเลี้ยงเธอที่เรือนนั้นแล้วเติมน้ามันให้เต็มกระบอกถวายน้ำอ้อยก้อนหนึ่งและผ้าสาดกยาวข้าวสอกผืนหนึ่งแล้วจึงอนุญาตให้เธอไปเธอทำอนุโมทนาแล้วก็มุง่หน้าไปโรหณชนบทฝ่ายพระอุปัชฌาย์ของเธอโปราณาแล้วเดินทางย้อนมาก็ได้พบเธอในท,ที่ที่เคยพบกันนั่นเองเธอไหว้พระถระแล้วได้ทำอุปัชฌายวัด แด่พระเทระที่โคนไม้แห่งหนึ่งเช่นเคยครั้นแล้วพระเทระถามเธอว่าอย่างไรพ่อพัตรมุกภูมิน้าแจ่มเธอได้พบอุบาสกและอุบาสิกาของเธอแล้วหรือเธอรับว่าได้พบแล้วแล้วก็เล่าประพฤติการทั้งกวงถวายทาเท้าของของพระเทระด้วยน้ำมันนั้นทำปานะด้วยน้ำอ้อยถวายถวายผ้าสาดกฝืนนั้นแหละแด่พระเถระ ไหวแล้วเรียนว่าโร h ณชนบทเท่านั้นเป็นที่สับปายะสำหรับผมขอรับแล้วก็ลาไปข้างพระเถระก็มาสู่โกรันทกวิหารรุ่งขึ้นจึงเข้าไปหมู่บ้านโกรันทกา,ามไ่อุบาสิกาหวังใจว่าหลวงพี่ของฉันจะพาพระลูกชายของฉันมาประเดี๋ยวนี่ละก็เฝ้ายืนมองหนทางอยู่ทุกวี่วันวันนั้นนางเห็นท่านมาองค์เดียวสําคัญอว่า จะลอยบุตรของตัวตายเสแล้วพระเถระนี้จึงมาแต่ผู้เดียวก็ฟบปร่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่แท้ท้าพระเถระพระเถระนึกรู้ว่าพิสุหนุ่มาแล้วไม่ให้ใครรู้จักตัวเพราะความมักน้อยกลับไปเสียแล้วลสัสนอจึงกรอบนางให้คลายปริเทวะแล้วเล่าประพฤติเหตุทั้งปวงให้ฟังแล้วนำผ้าสาดอกผืนนั้นออกจากถลกบาดแสดงให้เห็นเป็นขยาน อุบาสิกาทราบความจริงเช่นนั้นเกิดความเลื่อมใสหันหน้าไปทางทิศที่พระลูกชายไปพังภาพลงนมัสการพัางกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจา้าคงจะทรงทําภิกษุผู้เช่นนังบุตรของเรานี่แหละหนอให้เป็นกายสักขีคือผู้ถูกชี้เป็นตัวพยานตรัสรัฐวินีตปฏิบทาตาลกะปฏิบทาตวัตกะปฏิบทาและมหาอริยวงปฏิบทา อันแสดงความสันโดษด้วยปัจจัยจสี่และความยินดีในภาวนาน่าส่นเสริมแม้ฉันอาหารอยู่ในเรือนของมารดาบังเกิดกล่าวแท้ๆถึงสามเดือนเธอก็ไม่ได้ปริปากว่าฉันเป็นบุตรของท่านท่านเป็นมารดาโออัจฉริยมนุษย์สำหรับภิกษุผู้มีจิตไม่จิดข้องอย่างนี้แหลแม้แต่มารดาบิดายังหาเป็นปริพอดไม่แต่กล่าวยายถึงตระกูลอุปถาอื่นด้วยประสานชนีด ลาภปริโภคปจัจจัยสีชื่อว่าลาถามว่าปัจจัยสีนั้นเป็นปริโภคได้อย่างไรแก่ว่าก็ในที่ที่ฟิกษุผู้มีบุญปัคนทั้งหลายย่อมถวายปัจจัยมีของบริวารมากเอโมอันโมทนางมแสดงทามเก่คนเหล่านั้นย่อมไม่ได้โอกาสจะทําสมณธรรมตั้งแต่อรณุณขึ้นจนถึงปฐมยามต้องเกี่ยวข้องกับคนมิได้ขาดสายํามตอนเช้ามืดเล่า พวกพิสุจผู้ถือบินทบะเป็นวัดประเภทพาหุระลิกะคือมากมากเลยผัดใจก็พากันมาบอกว่าท่านผูดเจ,จ,ะจะเริญวาสกโนอนอุบาสิกานนท์อ,อมาโน้น,น์ุุรอมาโน้นธิดาอมาโน้นใครจะเห็นท่านเธอขัดเขาไม่ได้ก็บอกพิสูนเหล่านั้นให้ช่วยถือบาจีวรแล้วเป็นผู้เตรียมที่จะไปทีเดียวเป็นผู้ต้องขวนขวายในการสงเคราะห์ผู้อื่นอยู่เป็นนิษ ปัจจัยเหล่านั้นย่อมเป็นผลิโภัณฑ์อบภิกษุนั้นหลังนี้อันภิกษุเช่นนั้นต้องละทิ้งคณะเสียจะริกไปแต่ผู้เดียวในถิ่นที่คนไม่รู้จักเธออย่างนี้เธอจึงจะตัดปริโภัณ์นั้นเสียได้คณะผลิโภัณ์คณะภิกษุผู้เรียนพระสวดก็ดีคณะภิกษุผู้เรียนพระอภิธรรมก็ดีชื่อว่าคณะภิกษุได้มัวให้อุเทศบ้างผลิตุัณชาบ้างแก่คณะนั้น ย่อมไม่ได้โอกาสสาหรับสมณธรรมคณะจริงเป็นปริพศต่อพิสุนั้นคณะปริพศนั้นเธอพึงตัดเสียด้วยบายทางสอบไปนี้ถ้างานเรียนของพิสุเหล่านั้นเสร็จไปแล้วมากงานที่เหลือน้อยไซเธอพึงทํางานนั้นเสียให้เสร็จแล้วเข้าป่าไปเฉยเถิดถ้างานที่เหลือแล้วน้อยที่เหลือมากไซเธอพึงไปหาคณะวาจกคือผู้สอนหมู่อื่นให้สอนแทนอย่าพึงไปกไลเลยหนึ่งยอด เข้าไปหาคณะวาจกอื่นซึ่งตั้งสำนักอยู่ภายในที่กำหนดหนึ่งโย์ขอร้องให้ท่านช่วยสงเคราะห์พิสูจน์ในคณะของตนด้วยสังขาวิธีมีให้อุเทศเป็นต้นแทนตนเถิดแม้นไม่ได้อย่างว่ามานี้ก็พึงบอกพิสูจน์เ่านั้นว่าอาวุโสทั้งหลายจิตอย่างหนึ่งของข้าพเจ้ามีอยู่ไม่อาจสอนท่านทั้งหลายต่อไปได้เชิญท่านทั้งหลายแยกย้ายไปหาที่เรียนตามสะดวกเถิดดังนี้แล้วละทิ้งคณะไปทำงานของตนเถิด รกรรมผริพุทธนวกรรมการก่อสร้างชื่อว่ากรรมคือการงานอันภิกษุผู้ทํานวกรรมนั้นจําต้องรู้ทัพสสมภาระที่คนงานมีช่างไม้เป็นต้นได้ไว้แล้วและยังหาไม่ได้ต้องขนวนขวายดูแลในงานที่เขาทําเสร็จแล้วและยังไม่ได้ทําผู้ทํานวกรรมต้องมีผริพุท์ประเสริฐทุกอย่างนี้นนแหละแม้กรรมปริพุทนั้นก็พึงสาเสียด้วยวัยน,นต่อไปนี้ ถ้างานเหลือน้อยพึงทําเสียให้เสร็จถ้าเหลือมากหากเป็นนวกรรมของสงส์ไพึงมอบหมายแก่สงหรือแก่ภิกษุผู้นําภาระในสังฆกิจทั้งหลายหากเป็นนวกรรมส่วนตัวพึงมอบแก่ผู้นําภาระของตนไม่มีภิกษุผู้นําภาระเช่นนั้นก็พึงสละงานให้แก่สงแล้วไปเถิดอัฐานัปริพศการเดินทางชื่อว่าอัฐานะ ก็บรรพชาเปรขาของภิกษุใด้มีอยู่ที่ไหนก็ดีปัจจัยชนิดไรๆอันภิกษุใดจะพึงได้อยู่ที่ไหนก็ดีถ้าภิกษุนั้นยังไม่ได้พบบรรพชาเปรียขาและปัจจัยนั้นเธอไม่อาจหยุดยั้งอยู่ได้อันคำนิกจิตคือความคิดที่จะไปแม้แห่งภิกษุผู้เข้าป่าทำสมณธรรมอยู่ก็เป็นของยากที่จะบรรเทาได้เพราะฉะนั้นเธอพึงไปจัดทำกิจลั้ธให้เสร็จ แล้วจึงทําความขวนขวายในสมณะธรรมเถิดญาติปริพภทบุคคลทั้งหลายที่จําต้องรู้จักมีดังนี้คือในฝ่ายวัดพระอาจารย์พระอาาุปัชฌายะสัทวิหาริกอันเทวาสิกพิสุร่วมอุปชฌายะพิสุร่วมอาจารย์ในฝ่ายบ้านเรือนมีมารดาบิดาพี่น้องหญิงพี่น้องชายเป็นต้นที่ว่าญาติ บุคคลเหล่านั้นเกิดเป็นไข้ขึ้นจึงเป็นบริโภคแก่พิสุนี้เพราะเหตุนี้บริโภคธนั้นเธอพึงตัดด้วยการอุปถาคทําบุคคลเหล่านั้นผู้เป็นไข้ให้หายเป็นปกติเสียในบุคคลเหล่านั้นว่าถึงพระบุญชายเป็นไข้ก่อนถ้าท่านไม่หายเร็วพึงปรนิบัติท่านจนตลอดชีวิตเถิดพระบรรพชาจารย์พระอุปสมบทาจารย์สัตวิหาริกอันเทวสิก์ที่ตนสวดธรรมวาจาให้อุปสมบทและให้บรรพชา และพิสุร่วมอุปชา r y เป็นไข่ก็พึงปรนิบัติอย่างอุปชา r y นั้นเถิดส่วนพระนิสยาจารย์พระอุเทศอาจารย์นิสยันเตวาสิทอุเทศันเตวาสิทและพิสุและพิสุร่วมอาจารย์พึงปรนิบัติเพียงที่มีสายและอุเทศจะไม่ขาดแต่เมื่อสามารถก็ควรปรนิบัติต่อไปอีกแท้ในมารดาบิดาพึงปรนิบัติเหมือนอยุ่เหมือนในอุปชา r y เถิด กิงอยู่มานาบิดานั้นแม้หากท่านเป็นผู้สเสถ็จอยู่ในราชสมบัติถ้าท่านประชวนหวังได้รับการอุปถาแต่บุตรไซภิกสุก็ควรทําให้ท่านแพ้อันหนึ่งยาของท่านไม่มีก็พึงให้ยาอันเป็นของของตนเมื่อยาของตนไม่มีก็ควรแม้สแสวงหาด้วยพิกขาจานมาให้ท่านจงได้เถิดแต่สําหรับพี่น้องชายหญิงเป็นไข่พึงประกอบยาอันเป็นของของ,ของเขานั่นแหละให้เขา ถ้าของของเขาไม่มีจึงให้ของของตนเป็นของยืมเมื่อหาได้ภายหลังจึงถือเอาคืนเมื่อหาไม่ได้ก็อย่าทวงเลยจะทํายาจะให้ยาแก่สามีของพี่น้องหญิงผู้มิใช่ญาติย่อมไม่ควรแต่พึงให้แก่พี่น้องหญิงบอกเขาให้แก่สามีของเขาในแม่ในภรยาของพี่น้องชายก็หลุดในนี้ส่วนบุตรทั้งหลายของเขาเป็นญาติของเธอแท้ เพราะฉะนั้นทํายาให้บุตรทั้งหลายของเขาเหล่านั้นย่อมควรอ,อาพาธปริพเทโรคชนิดใดชนิดหน,าาาน,น,นดดึ่งชื่อว่าอาพาธโรคนั้นมันเบียดเบียนเอาึงชื่อว่าปริพเทโระเหตุนั้นพึงตักมงนเสียด้วยการทําเทศัตว์แต่ถ้าแม้เมื่อพิสูจน์ทำเทศัตร์รักษาอยู่สองสามวันอาพาธไม่สงบซจก็พึงตีเทียนอธิภาว่าข้าไม่ใช่บาวไม่ใช่หลูกจ้างของเจ้า ข้อค่าเรื่องเจ้านี้แหละจึงได้รับทุกในสังสารวัตรอันยาวนานไม่ปรากฏเงื่อนต้นเงื่อนปลายนี้ดังนี้แล้วทำสมณะทำเถิดคันถัดปริพ و การบริหารประยัดที่ว่าคันถัการบริหารประหยัดน,นั้นย่อมเป็นปริพ وث แก่พิสุผู้ขวนขวาอยู่เป็นนิดด้วยกิจมีการสาธยาเป็นต้นเท่านั้นหาเป็นบริพ وث แก่พิสุนอกนี้คือผู้มาด้ขวนขวายไม่ เรื่องเหล่านี้เป็นนิทัศนะในความที่คันถะไม่เป็นปริโภคสําหรับภิกษุผู้ไม่ขวนกวายได้ยินมาว่าพระเทวเถระผู้เป็นมัชิมะพานกะคือสวดมัชิมะนิกายไปสู่สำนักของพระเทวเถระชาวมะลยัยขอเรียนกรรมฐานพระเถระถามว่าอาุโซท่านเป็นผู้ใดขนาดไหนในประยัติพระมชชิมะานกะตอบว่า ท่านผู้เจริญมัชฌิมามนิกายเข้าไปเจ้าชำนาญพระเถระกล่าวว่าอาวุโสอันมัชฌิมานิกายนั้นบริหารยากเมื่อสาธยายมูลปัปน,นาสกะมชัชมปัปน,นาสกะก็มาคระสาธยายมาชัชมปัณน,นาสก่เล่าอุปริปัน,นาสกะก็มาปนเมื่อยุ่งอยู่ไม่รู้จบเช่นนั้นที่ไหนครมฐานจะมีแก่ท่านใดเล่า พระมัชิมาภาณะปฏิญาว่าท่านผู้เจริญข้าพเจ้าได้กรรมฐา,านในสำนักของพระคุณท่านแล้วจากไม่เดียวแลคันถานั้นต่อไปละดังนี้แล้วรับเอากรรมฐา,านไปทำความเพียรไม่ได้ทําการสาธยายถึงสิบเก้าปีต่อปีที่ยี่สิบได้รรลุพระอรหันต